สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตแซมมี่ เคาวเวลล์ออกช่อง 7 ไม่ดังเหมือนเก่าแซมมี่ เคาวเวลล์นางเอกสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษที่มีผลงานละครมากมายกับทางช่อง 7 ในปัจจุบันได้ผันตัวออกมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วเมื่อก่อนฐานะทางบ้านของแซมมี่นั้นไม่ค่อยจะมีทำให้แซมมี่ต้องใช้ชีวิตแบบประหยัดมากๆใช้เงินแค่เดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นบางครั้งว่างจากงานถ่ายละครแซมมี่ก็เก็บเอาเสื้อผ้าของตัวเองมาขายตามตลาดนัดอีกด้วยแซมมี่ยังเผยอีกว่าเธอมักจะได้รับเสื้อผ้าจากดารารุ่นพี่มาใช้อย่างเสื้อผ้าของไอซ์อภิษฎาก็ให้มาหรือส่วนรองเท้าและเสื้อผ้าบางชุดชมพู่อารยาก็ให้มาและถึงแม้ว่าจะมีใครมาดูถูกเธอก็ไม่สนใจกับสิ่งเหล่านั้นและไม่เคยปิดบังอะไรและเรื่องราวความรักที่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าตั้งแต่เข้าวงการมามีพระเอกมาจีบแค่3คน โดยแซมมี่เผยว่าหนุ่มๆที่หลายคนรู้จักดี1ใน3คนที่มาจีบก็ได้คบหาเป็นแฟนกันมานานถึง6ปีตอนนั้นเราคบกันแบบเด็กๆไม่เปิดเผยด้วยแต่ก็มีโดนจับได้แวบๆนะมีโดนถ่ายรูปถามว่าเขาติสไหมเจ้าตัวกล่าวว่าใช่ๆความจริงไลฟ์สไตล์ได้แต่ด้วยความที่เราเด็กเรายังสนุกกับการใช้ชีวิตของเราเองด้วยเป็นช่วงจังหวะด้วยถ้าเราในวันนี้ไปเจอกับเขาตอนนั้นก็อาจจะอยู่กันได้ยาวก็ได้แต่มันก็ผ่านมาแล้วไม่เสียดายเวลาก็เป็นช่วงที่เรามีความสุขท้ายที่สุดเราไม่ได้อยากมีความสุขในอนาคตเราอยากมีความสุขในปัจจุบันมีความสุขในทุกวันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ